สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เอมจะมาในหัวข้อเนาะว่าความโชคดีใดในเรื่องของความรักกำลังจะเข้ามาสู่คุณนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนก่อนเนาะว่าพลังงานของแต่ละท่านนะคะ วันนี้ที่เข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความโชคดีใดในเรื่องของความรักที่กำลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ อืม เดมขอดูพลังงานก่อนนะ ถ้าตรงไปต่อกันนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ เอ่อ ก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านไปได้นะ คลิปนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะคะ แต่ถ้าพลังงานตรงพลังงานใช่ก็ฟังกันต่อได้เลยนะ อ่า ขอ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้คนที่เข้ามา The Hermit นะคะ ดูค่อนข้างเป็นคนที่สันโดษนะคะ อาจจะทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ให้ความรู้กับผู้คนก็ได้ หรือเป็นคนที่ชอบปฏิบัติอยู่กับตัวเอง ไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่นะคะ อืม จะมีความรักไหมนี่ <laughs> หรืออาจจะทำอาชีพครูบาอาจารย์อย่างที่เอ็มบอกนะคะ ให้ความรู้นะคะ เป็นคนที่มองการไกลวางแผน ทำอะไรมักจะเป็นคนที่มองการไกลมากๆนะคะ อ่า มีความพร้อม ชอบอยู่กับตัวเอง เป็นคนที่วางแผน อ่า ดูเป็นคนมีความมุ่งมั่นด้วยนะคะ แล้วก็มักจะ อ่า มองอนาคตไปไกลๆอยู่เสมอๆนะคะ อ่า จะเอาตัวเองเนี่ยออกไปอยู่ในสู่ สู่ในจุดที่ ที่ดีกว่าเดิมเสมอด้วยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนสันโดษนะคะ ตอนช่วงนี้อาจจะ จะเก็บตัว มีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ การรอคอยการวางแผนความสำเร็จอะไรบางอย่าง เอ่อ ดูแล้วพลังงานวันนี้ไม่ ไม่ได้มองในเรื่องสำ มองในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความสำเร็จในด้านทิศทางในเรื่องของงานมากซะส่วนใหญ่นะ หรือถ้าใครอาจจะมีคู่ครองอยู่แล้ว มีความรัก มีคนที่แบบมีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ ก็อาจจะไม่ได้แบบใส่ใจในเรื่องของ อาจจะให้เรื่องของความรักเป็นเรื่องรอง เอาเรื่องงานเป็นเรื่องหลัก เรื่องการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ถ้าคนโสดก็มองว่าโสดมานานนะ อืม แล้วก็กำลังรอคอยคนที่ใช่อยู่นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะ อืม เออ เป็นคนที่ค่อนข้างขี้กังวลนะคะ อาจช่วงนี้อาจจะมีอาการของนอนไม่ค่อยหลับได้ด้วยนะคะ คิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่แบบว่า อาจจะเป็นคนที่เวลาทำอะไรอะค่ะ เป็นคนที่มองไกลมองในเรื่องของอนาคต แล้วก็เป็นคนที่ขี้กังวล เก็บเอามาคิดมากคิดเยอะ เวลา เอ่อ ช่วงเนี้ยอาจจะมีภาวะของเรื่องของการนอนไม่หลับเข้ามาร่วมด้วยนะคะ นอนพักผ่อนไม่ค่อยพอ หรือมันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องให้คิด ให้วิตกกังวลเยอะช่วงนี้อะนะคะ อืม แล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่เก็บตัว ไม่ค่อยยุ่ง ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร อืม อาจจะต้องเอาตัวเองออกไปข้างนอกบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูใต้สำรับหน่อย เจ็ดดาบ เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่กับตัวเอง เหมือนแบบช่วงนี้อยู่กับตัวเองมากๆนะคะ ทำอะไรก็แบบเก็บเงียบ ไม่ค่อยได้แบบไปสุงสิงวุ่นวายกับใครสักเท่าไหร่นะ ทำอะไรก็อาจจะแบบไม่ ไม่ชอบบอก ณ ตอนนี้ค่ะ อาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะบอกใครว่าตอนนี้กำลังมีความคิดอะไร วางแผนอะไร ตั้งใจจะทำอะไรในอนาคต อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีพลังงานของคนโสดด้วยนะคะ หรือถ้าไม่โสดอ่ะ ก็ให้เห็นว่าอาจจะมองเรื่องความรักเป็นเรื่องรองอย่างที่บอกเนาะ มองเรื่องของการงานความมั่นคง ความมุ่งมั่นอะไรบางอย่าง หรือหลายๆคนถ้าโสดเนี่ยก็มองว่ารอความรักมานานมากๆ ยังไม่ ยังรู้สึกว่าไม่เจอความรักที่ ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ณช่วงนี้ได้เลยนะคะ รู้สึกว่ารอมานานแล้ว เครียดแล้ว แล้วก็กำลังมีความกังวลว่า เอ๊ะ ฉันจะยังสามารถมีความรักได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า แล้วหลังจากนี้ค่ะ ความโชคดีใดเนาะ ในเรื่องของความรักนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณเนาะ หัวข้อบางทีเอ็มไม่ได้จดไว้นะคะ เอ็มคิดได้ เอ็มก็จะแบบ เอ็มก็จะแบบไอ้นี่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะเปิดทั้งหมดสิบใบนะ เดี๋ยวเปิดห้าใบก่อน เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ว่าแล้วความโชคดีใดที่กำลังในเรื่องของความรักนะ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ราชินีถือไม้เท้านะคะ คนบุคคลที่มีความทรงเสน่ห์นะ เป็นตัวของตัวเอง มีความชาญฉลาดนะคะ หน้าที่การงานดีอืม เอ็มมองว่าอันนี้เผลอๆเป็นพลังงานของคุณเองนะ ค่อนข้างจะมีความกังวลนะคะ อาจจะอย่างที่บอกอาจจะค่อนข้างไปมุ่งมั่นในเรื่องของงานนะคะ โอ้ สิบดาบขึ้นมานะ เก้าดาบ สิบดาบ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ เอ็มขอเปิดอีกสองใบ หกถ้วย โอเค เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ หลายๆคนน่ะ เอ็มมองว่าเป็นพลังงานของคนโสดนะ ก่อนหน้านี้น่าจะไปเจอในเรื่องของความรักอะไรที่มันแบบ เหมือนไปเจอในวิบากกรรมในเรื่องของความรักมาเลยอะค่ะ แล้วก็ อืม ถ้าถามว่าความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามา มาสู่ชีวิตของคุณน่ะ เอ็มมองว่าวิบากกรรมเนี้ยกำลัง หลายๆคนน่าจะสิ้นสุดในเรื่องของวิบากกรรมนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้น่าไปเจออะไรกันที่มันหนักมากๆ มัน มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่ เอ่อ การถูกทิ้งในเรื่องของความรักหรือความผิดหวังในเรื่องของความรัก มันเหมือนว่าสิ่งที่คุณไปเจอมาในทิศทางของความรักอะค่ะ มันดึงเอาชีวิตคุณไปในทุกๆด้านเลย บางคนอาจจะเป็นทั้งเรื่องของการงาน การเงินนะคะ คนแวดล้อมรอบข้าง สูญเสียไปทั้งหมดนะคะ มัน มันดูแล้วแบบ ที่ผ่านมาเหมือนทำให้คุณดิ่ง คุณจมนะคะ บางคนมีภาวะเป็นภาวะซึมเศร้า นะ เพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณนะตอนนี้มันเหมือนสิ่งที่คุณไปเจอมาค่ะ มันยังติด กับชีวิตของคุณอยู่นะช่วงนี้อยู่ มันเลยทำให้คุณแบบเหมือนไม่ค่อยอยากไปยุ่งสุงสิงกับใคร ค่อนข้างจะสันโดษ เพราะว่า เพราะว่าภาวะที่คุณไปเจอมามันหนักมากๆ ไม่ว่าจะถูกหลอก นะคะ ในเรื่องของทิศทางความรัก ทำกับคุณ แทงข้างหลังคุณ มีคนอื่นนอกใจเนาะ เพราะว่ามันมาทั้งเก้าดาบสิบดาบ แต่เอ็มมองว่า พลังงานวันนี้ เพราะเราถามว่าความโชคดีใดกำลังจะเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณใช่ไหม เอ็มมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นวิบากกรรมมันจบสิ้นแล้วนะ สิบดาบอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันหนักมากๆแล้ว มันถึง มัน มันหนักจนสุดแล้วอะค่ะ มันเหมือนว่าคุณจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้น นะคะ ใช้ชีวิตใหม่ๆ ไปในรูปแบบใหม่ๆ แล้ว อ่ะ มีเกณฑ์ว่า ตอนนี้แบบ เอ็มกำลังโดนดึงโฟกัสนะคะ ไก่ปีนต้นโกโก้เอ็มนะ <laughs> เอ็ม เอ็มกำลังถูกดึงโฟกัสนะคะ อ่ะ กลับมากลับสมาธิมาตรงนี้ต่อ เดี๋ยวขอเปิดอีกห้าใบนะคะ เดี๋ยวจะพูดให้จบเนาะ ว่าความโชคดีใดกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ The Tower โอ้ ไปเจอกันมาหนักนะคะ ในเรื่องทิศทางของความรักเนาะ ไปเจอกันมาหนักมากๆ The Moon บางคนมีภาวะซึมเศร้า บางคนเป็นทั้งซึมเศร้า แพนิค และไบโพล่าเลยนะ เหมือนสิ่งที่คุณไปเจอมา มันเป็นวิบากกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ อืม เหมือน เหมือนเขามาให้เอ็มเล่า เล่าว่าที่คุณไปเจอมา คุณเจออะไรมาหนักมากแค่ไหน เอ็มมองว่าคุณหลุดแล้วนะคะ ความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณ ถ้าใครก่อนหน้านี้มีทั้งภาวะซึมเศร้า ไบโพล่า แพนิค เพราะเอ็มมองว่าคนที่มาเจอในคลิปนี้วันนี้ เป็นหมดเลยนะ ดิ่ง ดาว จม บางคนมีความคิดถึงขั้นแบบว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว ไม่อยากจะหายใจแล้ว มัน มันเหมือนมันไม่ใช่แค่ผิดหวังในเรื่องของความรักอะค่ะ มันเหมือนทุกๆอย่างมันประเดประดังเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณกำลังจะหลุดออก แล้วเอ็มมองว่าหลายๆคนในคลิปนี้ที่เข้ามาฟังในวันนี้ ใครที่ยังไม่หลุดคุณกำลังจะหลุด และหลายๆคนหลุดออกจากภาวะนี้แล้ว แต่ถามว่ามันยังมีผลกระทบกับชีวิตคุณอยู่ไหม ยังมีผลกระทบอยู่ เพราะพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ค่อนข้างยังมีความกังวล ความเครียด ความสันโดษ ไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากสุงสิงกับใคร เพราะสิ่งที่คุณไปเจอมามันเป็นอะไรที่หนักมากๆ และแน่นอนค่ะ ความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณ คือคุณกำลังจะหลุดจากสภาวะเหล่านี้ นะคะ คุณจะกำลังได้รับการปกป้อง คุณกำลังจะได้เจอคนที่จะเข้ามาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ จะเป็นคนรักที่ดี จะเข้ามาเกื้อกูลนะคะ จะเข้ามาปกป้องคุณ อาจจะเป็นคนรักเก่าได้ เพราะว่ามันมีไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าได้ หรือเป็น เป็นคนที่อายุน้อย น้อยกว่าได้ อ่า หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียน หรืออาจจะหมายถึงคนรักในอดีตชาติ ถ้าคุณได้เจอใครสักคนหนึ่ง คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยเจอเขามาก่อน แต่คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกผูกพัน รู้สึก รู้สึกดี รู้สึกผูกพัน คนคนนั้นนะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาตินะ พอเวลาเจอกันแล้วอะค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มัน มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกมันเข้าใจกันได้ง่าย มันคลิกได้ง่าย คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเคยเจอกับเขามานาน การเข้ามาของคนคนนี้เหมือนจะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณนะคะ อืม อะไร เอ็ม เอ็มมองแบบนี้นะ คนที่มาฟังคลิปนี้ในวันนี้ในเรื่องของความรักอะ คุณไปเจออะไรที่มันหนัก หนักมาก เอ็มต้องบอกแบบนี้ว่าหนักมาก บางคนแบบทั้งภาวะซึมเศร้าแบบ โอ้ย เอาชีวิตมา เอาชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้มาฟังคลิปเอ็มได้อะ มันก็แบบสุดๆแล้วอะ อืม เห็นพลังงานแล้วแบบ หนัก หนักจริงๆนะคะ บางคนน่ะ ยัง ยังอาจจะมีภาวะความแบบดิ่งอยู่ ความกังวล ความวิตกอยู่ มัน มันทำให้คุณแบบ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเก่ง มีความ มีเสน่ห์ มีความชาญฉลาด เป็นคนที่มีทักษะมากๆในการทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะคะ แต่พอสถานการณ์ที่มันเข้ามา มันเหมือนมัน มันเป็นวิบากอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องไปรับไปเจอเนาะมันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าก็ได้ด้วยนะคะที่มันฝังมาตั้งแต่อดีตชาติของคุณ มันเหมือนมาเพื่อแบบกระแทกอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ แล้วมันหนักมากจริงๆเอ็มเอ็มไม่รู้เอ็มจะแบบ ไม่รู้จะสาธยายหรือจะบรรยายยังไงได้เลยอะว่ามันหมักมันหนักมากขนาดไหน แต่ว่าณวันนี้สิ่งที่คุณไปเจอหนึ่งคุณแกร่งขึ้นสเตนขึ้นมาคุณใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองได้ดีมากๆคุณแกร่งมากๆคุณดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเองได้อย่างดีนะคะถึงจะยังมีความวิตกกังวลอยู่แล้วความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาสู่คุณเอ็มมองว่ากำลังจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะอาจจะเป็นคนในอดีตชาติที่เคยผูกพันสัญญากันมานะคะเหมือนคุณจะต้องไปเคลียร์ชำระล้างวิบากกรรมเก่าอะไรบางอย่างก่อนเพื่อจะได้มาเจอกับคนคนนี้ค่ะ คนคนนี้กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอดูอีกสักห้าใบนะคะตอนแรกว่าจะไปสักสิบใบนะ อืม เส้นทางความรักของคุณไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เส้นทางความรักของคุณน่ะมันไม่ได้ง่ายเลยมันเป็นโชคชะตามันถูกขัดขวาง ไม่ได้คุณค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ ได้มีความยินดีจากจากผู้คนอื่นสักเท่าไหร่เวลาในเส้นทางความรักของคุณนะคะ เหมือนมันเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่างเนาะที่คุณจะต้องไปรับไปเจอ นะคะ เพื่อเหมือนเป็นการยกระดับของตัวคุณนะคะ อ่ะเอ็มมาขอดูอีกหนึ่งใบนะในทางความรัก อืมมีเกณฑ์เป็นคนแล้วก็พลังงานของความรักวันนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นคนที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาเนาะแน่นอนคุณจะมีความรักครั้งใหม่สำหรับใครถ้ายังโสดอยู่ตอนนี้หรือใครที่อยู่ในภาวะของความรักที่เป็นคู่สามีภรรยาแล้วมันมีเรื่องต่างๆที่เอ็มพูดมาว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความรักที่เป็นความรักที่เข้ามาซ้อนในชีวิตของคุณมันสร้างบาดแผลในภาวะจิตใจให้คุณเป็นอย่างมากนะคะ มันถึงเวลาของการสิ้นสุดแล้วนะความโชคดีของคุณมันจะถึงเวลาของการสิ้นสุดมันถึงเวลาของการเคลียร์การการเคลียร์การไปสู่ การไปสู่ชีวิตใหม่ๆนะคะถ้าคนคนนี้ยังอยู่ในชีวิตของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโดยจะมีอ่าเอ็มมองว่ามันจะเข้าใจกันมากขึ้นมันจะมีอะไรที่มันลงล็อกกันมากขึ้นนะคะแต่ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่มันถึงเวลาที่ต้องจบต้องจบสิ้นกันไปนะคะ แล้วก็พลังงานวันนี้มองว่าหลายๆคนนะมีเกณฑ์เป็นคนทางไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ The Emperor เข้ามาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แบบ อืม ถึงจะดูเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคน ต่อให้เป็นคนที่อายุน้อยอะค่ะ หรือถ้าเป็นคนอายุอายุมากกว่าคุณ ก็จะดูว่าเป็นคนที่หน้าเด็กนะ เออ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ เด็กก็จะมีหน้าที่การงานที่ดี อืม เอ็มมองเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ Oracle อีกสัก สามใบนะ ดูว่าโอ้วันนี้พลังงานค่อนข้างจะแบบ ก่อนหน้านี้น่าจะไปเจออะไรกันมาหนักมากๆนะคะ ในทิศทางเรื่องความรัก บางคนแบบ แทบจะไม่อยากมีลมหายใจแล้วอะ อืม เป็นประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเอ็มมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวที่คุณไปไปเจออะ เพราะมันเป็นสิบดาบเก้าดาบ The Tower มันเหมือนมันทุกอย่างมันพังทลายไปหมด มันเหมือนมันมีอะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาประเดประดังในชีวิตคุณนะช่วงนั้น เหมือนคุณรู้สึกว่าฉันมีลมหายใจมาถึงทุกวันนี้ได้ก็บุญแค่ไหนแล้ว อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ อ่ะ เตรียมขอดูเนาะ ว่า คำแนะนำจากพี่ไพ่นะคะ มีอะไรจะให้เราชื่นอกชื่นใจไหมอีกสักสามใบนะคะ เดี๋ยวขอให้พี่ไพ่ Oracle นะ มาบอกกล่าวกันหน่อยนะ อู้ อืม เหมือนสิ่งที่คุณเจออะค่ะ มันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ มันเป็นโชคชะตา มันเป็นสิ่งอะไรที่คุณถูกลิขิตมาแล้ว เป็นอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเจอเพื่อจะได้เคลียร์ในเรื่องของวิบากกรรมในทิศทางของความรักนะ วันนี้ตอนแรกเอ็มกะว่าจะมาแบบใสๆนะคะ อืม เหมือนคุณเจอสถานการณ์เหล่านี้ค่ะ เพื่อจะได้ตกผลึก หลายๆคนบางคนนะคะ เหมือนจะต้องเอา การที่จะพัฒนาจิตวิญญาณ การที่จะพัฒนาจิตใจ การที่จะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้อะค่ะ เหมือนคุณจะต้องไปเจอวิบากกรรมในด้านนี้ก่อน เพื่อคุณจะได้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของความรัก เมื่อคุณมีความรัก คนที่เป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆ คนที่เป็นคนที่เป็นจะเป็นคู่บารมีของคุณจริงๆ ที่จะอยู่กันไปตลอดในภพชาตินี้ค่ะ คุณเลยจะต้องไปเรียนรู้ กับอะไรหลากหลากหลายอย่าง เพื่อความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้คุณเกิดการรักตัวเอง เกิดความรักที่รักไร้เงื่อนไขอะค่ะ อืม เหมือนมันเป็นโชคชะตาของคุณเลยนะ แล้วก็หลายๆคนเมื่อเจอสิ่งเหล่านี้ บางคนนะคะ เหมือนเป็นคนที่มีความเก่ง เพราะว่าไพ่เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งความสามารถเนาะ อ่า เหมือนอะไรหลายๆอย่างคุณเอาอยู่ แต่พอมาในด้านของความรักอะ เหมือน มัน มัน เหมือนคุณไม่สามารถจัดการมันได้ในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะ เหมือนเนี่ยเป็นบททดสอบหนึ่งเพื่อให้คุณได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้ง เพื่อ เพื่อเป็นการเปิดภูมิปัญญาอะไรของคุณนะคะ อืม อ่ะ เอ็มขออีกใบ แน่นอน สิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณผิดหวัง สิ่งที่คุณเสียใจ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าแทบปางตายมาก่อนหน้านี้ มันสร้างภูมิปัญญา มันเป็นโชคชะตาที่คุณเลี่ยงไม่ได้ ที่คุณจะต้องเจอ เหมือนคุณจะต้องเจอบทเรียนนี้ เจอสิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวคุณ เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ การหยั่งรู้ จิตวิญญาณ นะคะ แล้วก็เสริมพลังอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณ แสดงว่า ใครหลายๆคนเนี้ย ที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ค่ะ ในวันข้างหน้าไปในเรื่องของทิศทางของความรัก คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้คู่ทรัพย์ คู่บารมี ในการที่จะสร้าง เพื่อ เพื่อจะมาอยู่ด้วยกันเพื่อการร่วมสร้างอะไรบางอย่างอะค่ะ ให้กับ ในตำบลในหมู่บ้านของคุณ ในอำเภอของคุณ หรือในภาคของคุณ หรือในประเทศชาติของคุณอะค่ะ อืม เอ็มมองว่าเป็นแบบนั้นเลยนะ เหมือนคุณเลยจะต้องไปเรียนรู้ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ต่อให้คุณเป็นคนเก่ง หลายๆคนเป็นคนเก่งนะ แต่ว่าพอเวลาเจอเรื่องความรักเนี่ยมันเหมือนมันจัดการไม่ได้ มันเคลียร์ไม่ได้ สิ่งที่คุณไปเจอมามันเลยเหมือนเป็นบททดสอบหนึ่ง ให้คุณไปเจอแบบจุดที่มันแย่ที่สุดในชีวิตอะค่ะ ความรักที่มันแย่ที่สุด แล้วมันดึงทำให้คุณพังในทุกๆอย่าง เพื่อ เพื่อเหมือนเป็นการหล่อหลอมตัวตนใหม่ของคุณนะคะ อืม นะ มันเป็นโชคชะตาจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้ไปนะ ความโชคดีใดที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณหนึ่ง คุณมีความรู้ความเข้าใจในทิศทางของความรัก และส่งผลไปให้คุณมีความรู้ความเข้าใจในด้านอื่นๆด้วยนะ ในทุกๆด้าน เอ็มมองว่าเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เอ่อ คุณรู้สึกว่า ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่มันหนัก หนักมากๆสำหรับคุณนะคะ หลังจากนี้ไปมันจะไม่ มัน มันเหมือนมันเคลียร์แล้วอะ มันเคลียร์แล้ว มันตัดกรรมแล้ว หลังจากนี้ไปมันจะไม่มีอะไรที่หนักกว่านี้แล้ว แล้วหลังจากนี้ไปคุณจะค่อยๆได้เติมพลังไฟให้กับตัวคุณ คุณจะค่อยๆพัฒนา เหมือนคุณไปอยู่ในจุดที่มันดิ่งที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วคุณกำลังจะก้าวกระโดดไปในจุดที่ดีขึ้น อืม เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ความรักดีๆที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มัน คุณ คุณไม่ได้แบบ ไม่ ไม่ได้โหยหา ไม่ได้โหยหาใน ใน ในเรื่องความรักในรูปแบบของ เขา เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ทางกายภาพหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ เอ็ม เอ็ม จะใช้คำพูดว่ายังไงดีคะ <laughs> เออ อยู่ๆก็ลืม ลืม ลืม ลืมประโยคนี้ ลืม ลืมคำนี้ไปนะ แต่ว่าความรักของคุณหลังจากนี้ไปอะค่ะ มันจะเป็นความรักที่มันแบบ เหมือนเป็นความรู้ความเข้าใจ การรักตัวเอง อย่างเต็มที่ แล้วก็ เป็นการรักตัวเองที่มันเผื่อแผ่ไปส่งต่อถึงผู้อื่น แล้วเป็นความรักที่มันจะยั่งยืนนะคะ เออ มันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็วันนี้ก็เป็น เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณเนาะ ในทิศทางของความรักนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ใครที่ฟังรู้สึกว่าใช่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจกันด้วย ถ้ายังไงก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่สมหวัง รักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนนะคะ